Okay. Yeah.
สวัสดีครับผมนะครับมาพบกับอาจารย์พิรชัชนะครับนะฮะในวิดีโอนี้นะครับ อาจารย์จะพูดเรื่องการหมิ่นผู้ตายนะครับผมนะครับก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ หรือใครยังไม่กด Subscribe นะครับ ก็กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เป็นสีดำนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์ก็นะครับมาจากช่องพิรชัช FC พต Channel นะครับผมแล้วก็พิรชัช FC พต Family นะครับ เออมีกฎหมายชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับเป็นกฎหมายที่บางคนอาจจะนึกไม่ถึงนะครับว่าบทบัญญัติกฎหมายในปัจจุบันนี้นะครับ เกี่ยวข้องกับการหมิ่นประมาทนะครับ ว่าด้วยประมวลกฎหมายอาญาความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับ ได้มีการบทบัญญัติถึงผู้ตายปกป้องผู้ตายด้วยนะครับ คือในวิธีการการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับ อย่างน้อยเลยต้องไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน และก็ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยในความเป็นมนุษย์นั้นน่ะเรามีสิทธิ์ที่จะละเมิด หรืออาจจะมีใครละเมิดผู้หนึ่งผู้ใด แต่การละเมิดนั้นน่ะนะครับ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ ก็พอที่จะ เห็นว่าคนคนนั้นเขาจะตอบโต้อย่างไร เขาจะให้อภัย หรือเขาจะดำเนินคดี มันเป็นสิทธิ์ของคนที่ถูกละเมิดหรือถูกหมิ่นประมาท นะครับ แต่บทบัญญัตินั้นน่ะนะครับ ขอบคุณนะครับผู้ที่ตรากฎหมายนะ ยังครอบคลุมป้องกันไปถึงผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ ดังนั้นผู้เสียชีวิตนะครับมีกฎหมายคุ้มครอง ไม่ได้คุ้มครองคนตาย แต่ผลที่ไปหมิ่นประมาทคนตายนั่นน่ะ มันจะ ไปมีผลต่อบิดามารดาญาติพี่น้อง อาจจะ เสียชื่อเสียง อาจจะ ต้อง ได้รับผลจากการถูกดูหมิ่น ผู้ที่ตายไปแล้ว เช่นลูกของเขาตาย ก็ถูกดูหมิ่น แล้วก็อาจจะมีผลไปถึงพ่อแม่ นะครับ ดังนั้นนะฮะบทบัญญัตินี้นะครับ มีดังนี้นะครับ ประมวลกฎหมายอาญาความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับ โดยมากถ้าพูดเรื่องหมิ่นประมาทเนี่ย โดยมากถ้าพูดเรื่องความหมิ่นประมาทนะครับ ในยุคนี้นะครับก็จะเป็นไปตามมาตรา สามสองแปด นะครับ ความผิดด้วยการโฆษณานะ อันนี้จะดังมากนะครับ จริงๆมีมาตรา สามสองหก นะครับ ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งก็มีการแก้ไขมาตรา สามสองหก นะครับ แก้ไขโดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ สิบเอ็ด นะครับ พศสองห้าสามห้า นะครับ ลงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าสามห้า นะครับ นะฮะ แต่เมื่อพูดถึงการหมิ่นประมาทจริงๆ โดยมากก็คือ จะ ใช้มาตรา สามสองแปด นะครับ เพราะว่า ระวังโทษรุนแรงกว่า เมื่อใดที่เราได้ยินคำว่า หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ถ้าคำนี้แสดงว่าเป็นมาตราที่มี ระวังโทษรุนแรงกว่ามาตรา สามสองหก นะครับ นั่นคือมาตรา สามสองแปด นะครับ ที่เขียนไว้ว่า ถ้าความผิดฐานหมิ่นประมาทในการกระทำโดยการโฆษณาด้วยเอกสาร ภาพวาด ภาพระบายสี ภาพยนตร์ ภาพหรือตัวอักษรที่ทำให้ปรากฏ ไม่ว่าด้วยวิธีใดๆ แผ่นเสียงหรือสิ่งบันทึกเสียง บันทึกภาพหรือบันทึกอักษรกระทำโดยการกระจายเสียง หรือกระจายภาพ นะครับ หรือโดยการกระทำ เป่าประกาศด้วยวิธีอื่นๆ ผู้ใดกระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท เรียกว่า หนักเลยนะครับ ดังนั้น คำว่าคุณหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานั้นแสดงว่าเขาจะเล่นมาตรา สามสองแปด คือ ระวังโทษที่รุนแรงนะครับ ที่จริงแล้วมาตรา สามสองแปด มันตรงกับยุคนี้พอดี นะครับ คือพยายามจะกระจาย นะครับความเสียหายของบุคคลนั้นได้ว่องไว ไม่ว่าจะเป็น ส่งทางเมลทาง YouTube ทางแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆ มันก็จะเป็นลักษณะทั้งกระจายเสียงกระจายภาพออกไปลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบปลิวสมัยก่อนต้องใบปลิวใช่ไหมติดนะฮะเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าไปไวไปอย่างกว้างขวาง นะครับ ก็คือ ในโซเชียลนะครับ ดังนั้น มันก็คือการโฆษณา โฆษณาคือทำให้คนรู้ได้มากได้กว้าง ถ้ามาตรา สามสองหก ก็คือยังไม่ได้ มากหรือกว้าง อาจจะบอกต่อบุคคลที่สามแบบนี้นะครับ แต่มาตรา สามสองแปด คือ การหมิ่นประมาทหรือฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาอัตราโทษรุนแรงมาก อ้าวนะครับ เมื่อกี้อาจารย์นะครับได้พูดมาตรา สามสองหก แล้วก็ข้ามไป สามสองแปด สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ก็คือมาตรา สามสองเจ็ด ครับ พวกเราอาจจะไม่คุ้นเคย ไม่เคยได้ยินนะครับ เป็นดังต่อไปนี้ครับ มาตรา สามส สองเจ็ด ผู้ใดใส่ความผู้ตายต่อบุคคลที่สาม และการใส่ความนั้นน่าจะเป็นเหตุให้บิดา มารดา คู่สมรส หรือบุตรของผู้ตาย เสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำผิดฐานหมิ่นประมาท ต้องระวางโทษดังบทบัญญัติไว้ในมาตรา สามสองหก ก็คือ ระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับนะครับ การหมิ่นประมาทผู้ตาย ก็ติดคุกได้นะครับ ดังนั้นต้องระวังนะครับนะฮะ โอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ